สวัสดีค่ะ ฉันคือน้องแก้วตา ชื่ออาจดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วหมายถึง ตาที่เห็นทุกสิ่งในกายใจตามความเป็นจริง เวลามองโลก เคยไหมคะที่เรารู้สึกว่าโลกมันวุ่นวาย ฉันก็เคยนะ แต่วันหนึ่ง ฉันลองหยุดแล้วมองดูให้ช้าลงนิดนึง กลับเห็นว่าทุกอย่างก็เป็นแค่สิ่งที่เข้ามากระทบใจ มีความเกิดและความดับเป็นธรรมดา แล้วเรานั่นแหละที่เผลอไปเพราะความไม่รู้ปรุงแต่งให้มันซับซ้อน เพราะเข้าใจแบบนี้ ใจเข้าใจแบบนี้ ใจก็เบาขึ้นมากเลย เพราะแท้จริงแล้วความสงบมันอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่เรามองเห็นความยุ่งเหยิงปรุงแต่งตามความเป็นจริง